ส่วนผสมนะฮะที่เราตุ๋นไว้
หิวก็ไปทอดหรอก
มีไก่บ้านขาตั้ง
ไว้ไม่เอา
เล้ง แล้วก็นำกรองตัก
เขาอยากกินไข่เจียวไข่เขากิน
ตักออกมาก็จะเป็นเศษนะครับเศษเราไม่เอานะฮะเราเก็บไว้
ก็นั่นไงในถุงนั่นไงหนูไม่มีคนมาเอาแล้ว ในถุงนั่นไงแกงเอาเลยกินเลย
ทีนี้ น้ำซุปที่เราเคี่ยวไว้
ไม่จะไข่เจียวก็เจียวกินกับปลาร้าก็กิน
5 ชั่วโมงเราจะได้ประมาณนี้ครับ
ปลาร้าแกก็เอาไปเวฟเอาโอ้ยกินบึงเลยเด้อ
ทีนี้เราเสร็จแล้วสีจะออก
สีใสสวยมากครับ
ใช่ฮะเหลืองทองเลยครับ ทีนี้เราก็นำน้ำซุปมากรองผ้าขาวบางนะครับ กรองเสร็จ เรากรองเพื่อที่จะให้เศษตะกงตะกอน หรือไขมันที่ติดเนี่ยนะฮะ
ไอ้ตอนน้ำซุปเดือดเราได้ช้อนฟองช้อนอะไรไหมครับ
ช้อนออกครับ เพราะว่ามันจะมีพวกเศษอย่างเงี้ยฮะ หลงเหลือจากการที่เราช้อนออก เราถึงได้มากรองผ้าขาวบางอีกทีนึง โอเคพอโอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะนำเครื่องยาจีนนะฮะ ที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่จะมีพวกโป๊ยกั๊กนี่นะฮะ เกาจี้หัวซัวพวกเครื่องยาจีนตัวนี้นะครับ นี่น่าจะเป็นโสมนะฮะรากโสมนะครับ แล้วก็นำทั้งหมดนี้นะฮะมาใส่ถุง มันจะมีถุงยาจีนของมันนะฮะ แล้วเราก็มานำถุงยาจีนใส่น้ำซุปที่เราเตรียมไว้เคี่ยวไว้5 ชั่วโมงที่แล้ว เราก็ใส่ไปเลยนะครับ
ผมแอบเห็นเคล็ดลับพิเศษของเชฟครับ
ครับ
ลูกอะไรแดงๆครับ
อ๋อ นี่คือ พุทราแห้งนะครับ
ใส่ไปเพื่ออะไรครับ
ใส่ไปเพื่อให้น้ำมันจะสีนวล เป็นแบบสีนวล เหลืองนะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หูฉลามฮะ หูฉลามที่เรานำ ไปตุ๋น นี่นะฮะ จะเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ เราจะขูด เราจะใช้ ขูดแล้วมันจะเป็นเส้นสวยสีทองอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะนำหูฉลาม ไปตุ๋นนะฮะ ประมาณอีก3 ชั่วโมงนะครับ สมมติตรงนี้เนาะ เราตัดภาพก่อนปุ๊บ นี่นะฮะ หูฉลาม เราได้มาจากเยาวราชนะฮะ1 กิโลน่าจะประมาณเท่าไหร่นะเชฟ 34,000 บาทนะครับ หมูนี้สวยมากฮะ นี่นะครับ ความสวยของเขา
เป็นเส้นเลยนะครับ
เราจะเป็นเส้นนะฮะ สีทองนะครับ
ใส
เพื่อที่เราตุ๋น จะเป็นเส้นอย่างนี้นะฮะ ทีนี้เราก็นำ มาใส่น้ำซุปที่เราเคี่ยวไว้นะฮะ ไปเต็มนี่นะครับ โอเค พอ